มิสเตอร์เรียวอิจิ อินาบะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ประเทศไทยจำกัด เปิดตัว มิตซูบิชิ ปาเจโร สปอร์ต ไพร์ม ใหม่ รุ่นเริ่มต้นของรถอเนกประสงค์ยอดนิยม ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ครบครันมากขึ้น ได้แก่ เทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ สามร้อยหกสิบ องศา ระบบสัญญาณเตือนจุดอับสายตา พร้อมสัญญาณเตือนขณะเปลี่ยนเลน ระบบเตือนด้านหลังขณะถอยออกจากช่องจอด เสริมความปลอดภัยด้วยถุงลมนิรภัยจากเดิม สอง ตำแหน่ง เพิ่มอีก ห้า ตำแหน่ง ประกอบด้วยถุงลมด้านข้างและม่านถุงลม พร้อมถุงลมบริเวณหัวเข่าด้านผู้ขับขี่ รวมทั้งสิ้น เจ็ด ตำแหน่ง และมีจอแสดงผลการขับขี่ใหม่แบบ Full Digital ขนาด แปด นิ้ว ภายในห้องโดยสารสะดวกสบายด้วยการเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟน Apple CarPlay และ Android Auto จอเพดานสำหรับผู้โดยสารตอนหลังขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว มาพร้อมกับรีโมท หูฟังอินฟราเรด และเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ และ ยู เอส บี เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร Hyper Power ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมัน สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร มิตซูบิชิ ปาเจโร สปอร์ต ไพร์ม ใหม่ คงราคาเดิมที่ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท